สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตาทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีมีความสุขกันในทุกๆวัน เมื่อวานตาไปฟิวเจอร์มา แล้วไปกด อันมันเป็นตุ๊กตาสุ่มอะทุกคน แต่ว่ามันเป็นตู้ตู้ใช่ไหม ก็คือแบบจ่ายเงินพร้อมเพย์แล้วก็ได้ตุ๊กตาพวงกุญแจอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วคราวเนี้ยตาก็ไปทำแบบไปเล่นครั้งแรกเลย เออ ตาไปเล่นอันนี้ละเมาส์มอยก่อนนะ ขออนุญาตนะคะ ไปเล่นครั้งแรกเลยอะไรเงี้ย แล้วปรากฏว่าตาชอบคุโรมิมากมากมากอะนะคะ ก็เลยไปเลือกกุญแจคุโรมิ ปรากฏว่าเหลือกล่องสุดท้าย เปิดมาได้ secret จ้า คืองงมาก คือตาอยากได้อีกอัน อยากได้ที่เป็นรูปโบอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ได้ secret จ้า เหลือกล่องสุดท้าย แล้วน้องก็ได้ secret นี่ไงตากำลังจะบอกว่า เนี่ยแหละกฎแรงดึงดูด <laughs> ถ้าเราคาดหวัง เราอยากไง ตาอยากได้โบ ไม่ได้ เพราะเรามีความคาดหวัง แต่กลายเป็นได้ secret อย่างเงี้ย ทุกคนกำลังจะบอกว่า โอ้ my gosh ทุกคนคงจะดีใจว่า เอ้ย ฉันได้ secret แต่สำหรับตาแบบ ฉันอยากได้โบไง <laughs> นึกออกไหมคะ โอ้ อันนี้ก็เล่าสู่กันฟัง คราวนี้โชคดีอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ไปร้านเอเชียบุ๊ก สำรับนี้น่ะ ไม่ได้มีขายใน Shopee แล้วใช่ไหม แล้วตาก็ไปเจอสำรับนี้มาก็เลยสอยมาทุกคน วันนี้ก็เลยเอามาใช้กับหัวข้อนี้นะคะ สิ่งนี้เข้ามาหาคุณแน่นอน มาดูกันว่าสิ่งไหน รักทุกคนอยู่เสมอเลยทุกๆวันนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ มาเคลียร์พลังงานกันหน่อย ใช้ของพี่วรดานะคะ support ตาอยู่เสมอ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ขออนุญาตเคลียร์พลังงานนะคะ อู้ของพี่วรดา พี่วรดาส่งมา support น้องตา น้องตาก็ตื่นเต้นมาก เคาะได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ ก็ก่งกงกันไป เอาละค่ะ แต่ตาไม่ได้ใช้สำหรับนี้นะคะ มาเช็คพลังงานก่อน ส่งจิตมาให้ตาหน่อยเร็ว เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หยิบยากจัง อุ้ย อ๋อ สารภาพมาเลย ใคร เอาเงิน ไปเปย์ใคร แบบไม่ทันตั้งตัว หรือไปเปย์อะไรไม่ทันตั้งตัว เช่น อุ๊ย ใช้เงินไปกับเกมแล้วอ่ะ อยากได้อยากมีไอเทม เงินหมด อย่างเงี้ย อืม เงินหมด เอาไปเปย์โดยไม่รู้ตัวอะไรอย่างนี้ หรือ คุณอาจจะได้แบบ ได้ใช้จ่ายเงินไปกับบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่ทันตั้งตัว เพื่อความปลอดภัยของชีวิต ซื้ออุปกรณ์ หรือไม่ก็ซื้อบางสิ่งบางอย่าง ซื้อประกันอะไรอย่างเงี้ย อืม หรือเอาเงินไปลงทุนเห็นไหม เรื่องประกันชีวิตก็ได้นะ หรือบางคนน่ะเสียเงินขึ้นศาล หรือรอคอยอะไรอยู่ก็ได้ ในเรื่องของการคุณอาจจะแบบเอาเงินไปลงทุนแล้วก็รอคอยให้มันออกดอกออกผล คราวนี้บางคนอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่เกี่ยวกับการตัดสินใจบางอย่างก็ได้นะคะ ว่าจะตัดขาดจากใคร จะไม่ให้อภัยใครหรือ คุณอาจเจอคนอิจฉาคุณก็ได้ช่วงนี้ หรือความอิจฉามันย้อนกลับมาทำให้คุณรู้สึกอิจฉาก็ได้นะคะ มันเป็นเรื่องปกติมาก เวลาที่คุณรู้สึกเชิงลบอะคุณอย่าไปโทษตัวเองนะ อืม คุณอาจจะรอคอยบางสิ่งบางอย่างให้มันเกิดขึ้น เขาบอกว่าอย่าไปใจร้อน แต่ก็เปิดเยอะหน่อย เพราะว่าใช้ไพ่ออราเคิลนะคะ โอเค คุณอาจจะเจอกับอุปสรรคบางอย่าง ที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ แบบที่ไม่ทันตั้งตัว แล้วอาจจะทำให้คุณแบบมีการใช้เงินเสียเงินไปกับบางสิ่งบางอย่าง เช่นการซ่อมรถ ก็ได้ อืม เออ เรื่องนี้สำคัญ การที่เราเสียเงิน ทุกคนโฟกัสที่ไหน ถ้าทุกคนบอกตาว่าโฟกัสที่ได้อะไรกลับคืนมา นั่นแปลว่าคุณโฟกัสถูกที่ แต่ถ้าคุณเสียเงิน แล้วคุณไปโฟกัสว่าฉันเสียอีกแล้ว ถ้าการจ่ายเงินของเราอะพลังงานของเราไม่ดี ทำให้ขาเข้า ค่าขาออกเราคิดไม่ดี เราเสียเงิน เราเสียอีกแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เราบ่นหรือว่าเรารู้สึกไม่ดีตอนจ่ายเงิน มันทำให้ขาเข้ามีปัญหาอยู่แล้วนะคะ เงินของคุณที่คุณได้เสียไป จริงๆแล้วคุณได้อะไรกลับมาบ้าง ไม่ว่าจะเป็นสมมุติถ้าคุณมีบริษัท คุณเสียเงินออกไป คุณได้เวลา เช่น จ่ายเงินให้ลูกน้อง ลูกน้องมาทำงานให้ คุณไม่ได้เสียเวลาไปทำเอง อย่างนี้เป็นต้นนะคะ โฟกัสที่ว่าเราได้อะไร ทุกอย่างปรับใช้ได้หมดเลย คราวนี้มันอาจจะมีการใจร้อนอะไรบางอย่างที่คุณเป็นอยู่ ก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์ มนุษย์ก็ต้องใจร้อน ตาก็ยังใจร้อนเลยทุกคน โอ้ยไม่ใช่ว่า โอ้ยฉันอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ตลอดเวลา ออกมาทุ่งนรกบ้างก็ได้ <laughs> หมายถึงเราเผลอไปทุ่งนรกอะ เออ เปรียบเทียบนะคะ บ้างก็ได้ มันคือเรื่องปกตินะคะ ตาบอกแล้วว่าเราตาดูดวงหรือว่าเวลาอัดคลิปอะไรเงี้ย ตาจะใช้ความรู้สึก เออ เวลาทำอะไรใช้ความรู้สึกทำ นั่นคือเฟมินีน แล้วเขาจะดึงดูดเอง กำลังบอกทุกคนว่า เวลาทำอะไรใช้ใจทำ แล้วมันจะดีที่สุดนะคะ คราวนี้ คราวนี้ เรามาดูกันว่า สิ่งนี้เข้ามาหาคุณแน่นอน คือเรื่องอะไรไพ่เป็นโรสโกด้วยอ่ะ คิดถึง iPhone เลยโอ้ แป๊บนึงนะคะ หยิบยากมาก คุณลงทุนอยู่ใช่ไหม ไม่อยากโดนไพ่เยอะ กลัวเป็นรอย เห็นไหม อืม เหมือนกับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวตาเปิดห้าใบอ่านทีเดียว อุ๊ย ออกมาสองใบอ่ะ ไม่นับ เพราะว่ามันติดกัน โอเค อุ๊ย น่ารักอ่ะ พี่ไพ่น่ารักจัง ตระกูลเดียวกับพี่แรบบิทนะคะ กับพี่ดอ พี่ตุ๊กตา โอเค สิ่งนี้เข้ามาหาคุณแน่นอน ว้าว The Moon กลายเป็น The Star ขนลุก กดกระดิ่ง ถ้าคุณทุ่มเทให้กับอะไรอยู่ ลงทุนกับอะไรอยู่ หรือปฏิบัติอะไรอยู่ กับตัวเอง แล้วรอให้มันแบบออกดอกออกผล แต่จะบอกว่าเวลาที่คุณทำอะไรอ่ะ อย่าไปโฟกัสที่เงิน แต่ไปโฟกัสที่สิ่งอื่น เพื่อที่คุณจะไม่ได้เหนื่อยจนเกินไป อารมณ์เหมือนประมาณว่า สมมุติ เวลาคุณต้องการเงินเพิ่มจากหนึ่งช่องทาง เช่น การขายสินค้าออนไลน์ ขายของออนไลน์ ถ้าคุณไปโฟกัสที่เงิน คุณจะทำมากขึ้น คุณจะเหนื่อย แต่คุณได้เงินนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณไปโฟกัสที่ลูกค้า แล้วกลับมาที่ตัวเองว่า คุณขายสินค้านั้นน่ะ คุณมี skill อะไรในตัวเองที่สามารถปรับหรือพัฒนาทักษะ skill เพิ่มได้ไหม หรือสินค้าที่คุณขายอ่ะ มันไปแก้ปัญหาให้คนหมู่มากได้ไหม หรือเขาเหล่านั้นได้ไหม เขาจะเสียเงินมาซื้อกับคุณ แต่อย่าไปโฟกัสที่เงิน โฟกัสที่คนอย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกว่าสิ่งนี้เข้ามาหาคุณแน่นอนคือ สิ่งที่คุณลงทุนทำไป มันจะออกผลผลิบานเป็นเงินเป็นทอง แต่คุณไม่จำเป็นจะต้องนั่งเจ้าจดจ่อเหมือนเหมือนคนเนี้ย ที่ตาชอบพูดว่าอ่า โตยังอะ <laughs> คุณปลูกไว้เลย แล้วคุณไปทำอย่างอื่น คุณไม่ต้องนั่งจดจ่อ ไม่ต้องรอคอยอะค่ะ เดี๋ยวมันก็ออกดอกออกผลเอง ไม่ว่าคุณจะทำอะไรในสายงานไหน ให้คุณใช้ใจความรู้สึกในการทำเยอะๆ ไม่ว่าจะสายไหนนะคะ คราวนี้มันเป็นเรื่องปกติมากๆที่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับคุณ คือความกังวล ความวิตกกังวล ความกลัว เพราะเราคือมนุษย์ใช่ไหม พี่ไพ่ก็เลยบอกเพิ่มเติมว่า คุณอยู่ในจุดที่สามารถที่จะเยียวยาตัวเองได้ หมายความว่า ถ้าวันนี้สมมตินะ วันนี้ทุกคนใน Random นี้หรือว่าใครบางคนที่ยังมีความกังวลกับความกลัวอยู่ ให้ไปโฟกัสในสิ่งที่คุณมีปัจจุบัน คุณยังมีบ้านอยู่ คุณยังมีที่นอนนุ่มๆอุ่นๆ ให้นอน บางคนมีแอร์ บางคนมีรถ บางคนไม่มี เมื่อไหร่ที่มีความกังวล จงถามกับตัวเองว่าตอนนี้ฉันมีอะไร หรือถามความรู้สึกว่า ตอนนี้ฉันอยู่ตรงไหน ปัจจุบัน อดีต หรืออนาคตนะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งนี้เข้ามาหาคุณแน่นอน เมื่อไหร่ที่คุณมีความกังวลความกลัว จะเท่ากับคุณได้รับการเยียวยา นั่นหมายความว่าคุณจะต้องตั้งคำถามกับตัวเอง เวลาที่คุณกลัวหรือกังวลนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น คุณเป็นทั้งพระจันทร์ เป็นทั้งดาว แล้วก็เป็นเดอะซันด้วย เอาให้หมดไปเลย แล้ว คนที่เป็นดาว เป็นแสงอะ ก็จะไม่ได้อยู่ในจุดที่มืดอยู่ตลอดอยู่แล้ว คุณจะต้องเปล่งแสงอยู่ดี แต่มันไม่ได้หมายความว่าดวงดาวจะไม่มีมุมที่อับแสงนะคะ หรือมุมที่รู้สึกกลัวหรือว่ามืดมนมีอยู่แล้ว แต่คุณจะต้องพกการ healing ฮีลใจของน้องตาไปด้วยนะคะ เกี่ยวไหม ไม่รู้ขายของไปก่อน ใครสนใจดูดวงปรึกษาแบบ healing ฮีลใจติดต่อตามานะคะ โอเค ต่อมาก็คือเห็นเด็กถือเหรียญกับเด็กถือถ้วย สิ่งนี้เข้ามาหาคุณแน่นอน การเรียนรู้บางอย่าง การเริ่มต้นบางอย่าง ตอนแรก สมมุติว่าคุณอยากจะลงทุนหุ้น แต่คุณยังไม่มีความรู้มากนัก อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณจะไปเจอคุณครูที่ดี แล้วคุณก็จะได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างแบบตรง ลึก แล้วก็เข้าใจง่ายจากเขา แล้วคุณก็ลองเอามาทำกับตัวเอง หรืออาจจะเป็นเรื่องอื่นๆก็ได้ ปรับใช้ได้หมดเลย หมายความว่าคุณกำลังจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างความมั่นคงทางด้านการเงิน บางคนอาจจะได้รับเงินจากช่องทางที่คุณได้สร้างเอาไว้ เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าอันนั้นเล็กน้อย เช่น วิเงินอันนี้เล็กน้อยอะไรเงี้ยค่ะ ทุกๆอย่างสำคัญเท่ากันหมด อย่าไปแบ่งแยกว่าเงินนี้น้อย เงินนี้เยอะ เงินคือเงิน คุณกำลังจะได้เริ่มต้นเกี่ยวกับการเรียน การเงินนะคะ หรือการสะสมการลงทุน การเรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง การที่จะเจอ intuition หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าอยากจะทำแน่นอนในเร็วๆนี้อ่ะหนึ่งดาบน่ารักมากเลย คือคุณจะมีการเรียนบางอย่างแล้วก็เริ่มบางอย่างถูกใช่ไหมคะ คราวนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันยาก ในเรื่องที่คุณกำลังจะได้เรียนรู้อะ หรือว่าคุณจะไปเรียนเพื่อจะลงทุนหรือใดๆ บางสิ่งบางอย่าง คุณอาจจะรู้สึกว่ามันยาก หรือการที่คุณจะเริ่มอะไร การตัดสินใจ มันเป็นสิ่งที่ยากที่สุด คุณอาจจะรู้สึกว่ายาก แต่สุดท้าย คน Random นี้จะไม่ยอมแพ้นะคะ คุณเก่งมากเลย คราวนี้เรามาดูกันเพิ่ม สิ่งนี้เข้ามาหาคุณแน่นอน ว้าว ข่าวดีอะ เรื่องเงิน ถ้าคุณอยู่ในช่วงของการที่สร้างความมั่นคงทางด้านการเงินน่ะ หยิบยากจัง แป๊บนึงนะคะ กลัวเป็นรอยมากเลย ว้าว ชึบ ชึบ ได้สำรับ The Empress ออกมา ว้าว ว้าว เดี๋ยวก่อนนะคะ โอเค สิ่งนี้เข้ามาหาคุณแน่นอน ข่าวดีเรื่องการเงินอะ อืม คุณจะมีความมั่นคงทางด้านการเงินมากๆเลย รวมถึงความรู้สึกด้วย เพราะตารู้สึกว่าคน Random นี้ไม่ใช่คนที่แบบ ฉาบฉวยอะ แต่คุณเป็นคนลึกซึ้งในจิตวิญญาณอะ เงินมีก็ดี ไม่มีฉันก็หาได้ อารมณ์แบบนี้ energy แบบนี้ พลังงานแบบนี้มันดีมากเลย อ่ะ เอาเรื่องคู่ก่อน เป็นไปได้ว่าถ้าใครรอคู่อยู่นะคะ คุณอาจจะเจอคนที่มีทุกอย่างพร้อมแล้ว ยกเว้นความรักที่ดี เข้ามาขายขนมจีบ ก็เป็นไปได้ในเรื่องของคู่ อาจจะเจอจากการไปโรงเรียนอะไรบางอย่าง เจอจากการเดินทางนะคะ ในเรื่องของคู่นะ คราวนี้ ถ้าไม่ใช่เรื่องคู่ ตารู้สึกว่าคุณจะเข้าใจเงินดีมากๆเลย ว่าเงินคืออะไร แล้วมันก็จะไม่ใช่เรื่องยากที่คุณจะหาเงินนะคะ ถ้าคุณเข้าใจเงิน นั่นหมายความว่าคุณรู้วิธีหาเงินด้วย เพราะมันไม่ได้ยาก คราวนี้ตาอยากเปิดไพ่เวลา ให้ทุกคนหน่อย สิ่งนี้ที่จะเข้ามาหาคุณแน่นอน เมื่อไหร่ หมายเลขสาม มิถุนา สามวีค สามเดือน นะคะ โอเค ต่อ คราวนี้ ถ้าคุณไม่เคยเก็บเงิน คุณอยากจะเก็บเงินขึ้นมาแล้ว ต่อไปนี้เราก็จะมีเงินมากขึ้นด้วย จากงานที่คุณทำ เงินจะมาจากงานที่คุณทำ แต่คุณจะต้องเข้าใจเงินก่อนว่า ถ้าคุณเก็บเงินไม่เป็นเงินจะหาทางออกไปจากตัวเราเสมอ เพราะเงินคือพลังงานนะคะ เพราะฉะนั้น งานของคุณจะมั่นคงมากขึ้น ถ้าตอนนี้ใครไม่มีงาน คุณจะได้งาน ถ้าตอนนี้ใครไม่ได้เริ่มโปรเจกต์อะไรบางอย่าง ที่มันสร้างรายได้ให้คุณมั่นคง คุณจะได้เริ่ม การที่เราไม่ได้เริ่ม สำหรับคนที่ไม่เคยมีงานอื่นนะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะ อาจจะเป็นข้อความของเพื่อนๆหรือของคนอื่นนะ ถ้าคุณปรารถนา มีเงินปิดหนี้บางอย่าง หรือมีเงินที่มากขึ้น หรือมีเงินที่คล่องขึ้น คุณอาจจะต้องทำบางอย่างเพิ่มเติม แต่ ตาบอกแล้วว่า ตาจะไม่ให้คุณทำ ทำ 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 แล้วไม่ได้พัก ขอเชื่อรับถูกไหม กฎแรงดึงดูด ขอคือ เราอยู่ที่คลื่นไหน เราขอไป เรามุ่งมั่นว่าเราต้องการสิ่งนี้ เรามี energy ขอแบบนี้ พลังงานระดับนี้ จำรูปกลวยที่ตาบอกได้ใช่ไหม คราวนี้เชื่อคือการลงมือทำอย่างต่อเนื่องเพื่อสอดคล้องให้ได้รับ ก็คือ masculine อีก เชื่อคือการ take action ลงมือทำ ทำตัวให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณจะได้รับ คราวนี้การรับอะ หลายๆคนรับไม่ได้ เพราะไม่เคยเป็น feminine feminine คือ อารมณ์ความรู้สึก การที่คุณทำอะไร คุณจะต้องทำด้วยความรู้สึก ไม่ต้องทำเยอะแต่ได้เยอะอะค่ะ ทำน้อยแต่ได้มาก เพราะใช้ความรู้สึกทำ เหมือนตา ยกตัวอย่างตัวเอง ทำคลิป ใช้ความรู้สึกทำ อย่างเงี้ย เป็นต้น คราวนี้ถ้าคุณยังไม่มีงานอื่น เพิ่มเติม คุณจะได้เริ่มต้นงานที่สร้างความมั่นคงกับรายได้ให้กับคุณ ถ้าสมมุติ คุณบอกว่าคุณมีสองงานอยู่แล้ว จะให้ทำอะไรเพิ่ม ตารู้สึกว่าชีวิตของคุณที่เป็นอยู่ตรงนี้ จะได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างที่ยึด ยึดติดอยู่ รออยู่หรือว่าใดๆ การยึดติด หมายความว่าเมื่อไหร่จะได้ จะมาเมื่อไหร่ นี่คือสิ่งที่เรายึดติดแล้วเราเป็นทุกข์ หรือคู่ของฉันจะมาเมื่อไหร่ ยึดติดอีก เมื่อไหร่จะได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อะไรที่ยึดไว้หรือการยึดแบบ คิด บางเรื่องที่แบบมันต้องมาทางนี้สิ มันต้องมาแบบนี้สิ แล้วมันเป็นการบล็อกหรือว่าปิดกั้นช่องทางอื่นๆ ที่ทำให้เรื่องดีๆเข้ามาหาคุณ นะคะ อืม คุณจะได้ปลดล็อกการยึดติดบางอย่าง บางคนอาจจะได้ได้งานอะ ได้ตำแหน่งงานที่ดีที่รอมานาน บางคนจะได้ลงทุน บางคนจะได้เริ่ม อาชีพใหม่ๆ ได้รับข่าวดีเรื่องของความมั่นคงทางด้านการเงิน ได้รับคู่ที่มา take action หรือว่าเป็นคู่กันมาจีบคุณที่มีทุกอย่างยกเว้นความรัก นะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ใต้สำรับคือ The Empress สัญลักษณ์ทับทิมคือความอุดมสมบูรณ์ อยากมีลูกได้มี ถ้าไม่อยากมีก็ไม่ได้มี เออ เพราะว่าเราจะไม่ได้ในสิ่งที่เราอยากอยู่แล้วนะคะ เราจะได้ในสิ่งที่ตัวตนของเราเป็น แต่จะบอกว่า จริงๆวันนี้คุณอุดมสมบูรณ์ได้เลย คุณไม่ต้องรอหรอก แค่คุณมีความสุขให้ได้ในแต่ละวันอะ ชีวิตมันก็เท่านี้ทุกคน ความสุขมันอาจจะไม่ได้แปลว่าคุณต้องมีเงินเยอะ หรือว่าต้องมีบ้านก่อน หรือต้องมีรถก่อน ฉันถึงจะมีความสุข แต่มันอยู่ข้างในอะ ถ้าวันนี้คุณเต็มข้างใน นั่นหมายความว่าคุณหาความสุขได้แล้ว มันเท่านี้เองเลยทุกคน เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เข้ามาหาคุณแน่นอนจ้า จากไพ่ทาโร่ค่ะ เราก็คือแบบเตรียมไพ่ออราเคิลมาเยอะมากแม่ โอเค เอามาสำหรับนี้กันก่อน สองใบนะคะ เนี่ยตาก็ตั้งใจว่าเออฉันจะพูดไม่ยาวหรอกอะไรอย่างนี้ อีกใบหนึ่งแล้วกัน ไพ่ออราเคิลแนะนำว่า ให้คุณค้นพบความเข้มแข็งที่อยู่ภายในให้เพิ่มมากขึ้น ที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวด้วยความมั่นใจไปเลย เช่น The Moon ใบนั้นที่ตาบอก คุณมีความกล้าอยู่แล้ว โดยเฉพาะอยู่ข้างใน แค่ค้นหามันให้เจอว่าความกลัวมันคือสิ่งที่เราบอกเล่า หรือว่าแสดงซ้ำๆกับตัวเอง มันไม่มีจริง คุณอาจจะรู้ว่าวัตถุประสงค์ที่คุณมาทำอะไรที่นี่ ทำเพื่อใคร ทำอะไรในเร็วๆนี้นะคะ Life Purpose นั่นเอง หรือบางคนอาจจะรู้แล้ว คราวนี้ เขาบอกว่า ความรักชนะทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้น จงมุ่งมั่นในการรักตัวเอง เห็นความดีในทุกสิ่งของตัวเองก่อน แล้วจะเห็นความดีในทุกสิ่งของคนอื่นนั่นเอง ไพ่สำรับสุดท้ายคือไพ่สุขี อยากบอกว่าอะไรคะ ไม่อยากฟังน้องตาเหรอ ไม่ คุณอาจจะพยายามแบบเปลี่ยนคนอื่นอยู่ไหม หรือพยายาม หรือมีใครบางคนที่ไม่ฟังอะไรคุณเลย เขาบอกว่าไม่เป็นไร ปล่อยเขาไป เขามีเส้นทางของตัวเองนะคะ แล้วคุณกำลังจะเจอแสงสว่างของชีวิตเห็นไหม จากความมืดมืดดำดำเทาๆ คุณจะเจอช่วงเวลาอุดมสมบูรณ์หรือ The Empress นั่นเอง จะไม่เหี่ยวแห้งแล้วทุกคน คุณจะเจอกับความสดชื่นในชีวิต และนางฟ้า เทวดาประจำตัวนางฟ้าประจำตัว หรือคนอื่นๆที่ปกป้องดูแลคุณอยู่กับคุณเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งนี้ เข้ามาหาคุณแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นความกล้าหาญ วัตถุประสงค์ในชีวิต การรักที่ถูกจุดถูกคนถูกเวลา การที่ อาจจะมีใครบางคนที่คุณพยายามจะพูดอะไร แต่เขาไม่ฟังไม่เป็นไร กลับมาที่ตัวเอง อย่าไปเครียดหรืออย่าไปแบบทำไมเขาเป็นแบบนี้ ปล่อยมันให้ได้ทุกคน และแสงสว่างของชีวิตกำลังเข้ามาเยือนแล้ว รวมถึงนางฟ้าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลอยู่ข้างคุณเสมอในทุกๆเวลานั่นเองนะคะ นี่คือเรื่องราวของ Random นี้ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing ฮิวใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by ตา ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ